สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ พอดีมีข่าวสารมาอัปเดตครับ สดๆร้อนๆไม่กี่นาทีที่ผ่านมาครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดทางเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เพิ่นก็ออกมาโพสต์แบบซี้กับพี่น้องนะครับโพสต์เรื่องรายได้ของลูกๆนะครับ พี่น้องที่ทำคลิปหรือว่าลงคลิปไปต่างๆนานานะครับ เยอะแยะมากมายครับ เราก็ออกมาโพสต์ว่านาริตะและโตเกียวนะครับ มียอดวิว สร้างรายได้บนแพลตฟอร์มและ YouTube เคยได้เดือนหนึ่ง ห้าหกแสนบาทนะครับ เกิดขึ้นมาหลายปีนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ลูกข้าพเจ้าเกิดนะครับ ตั้งแต่น้องสองคนเกิดนะครับ มาสร้างรายได้ให้คนรอบข้างมหาศาลนะครับ คลิปน้องมีรายได้สูงนะครับมีจับประเด็นหนึ่งก็คือเราบอกว่าสร้างรายได้ให้คนรอบข้างมหาศาลนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็พอเราโพสต์แบบนี้นะครับพี่น้อง มีคอมเมนต์นะครับโพสต์บ่ถึงชั่วโมงนะครับคอมเมนต์นี่เกือบ สองพัน ครับพี่น้อง แล้วก็คนกดไลค์นี่เกือบ ห้าหมื่น ครับพี่น้องนะครับ สุดยอดอีหลีครับพี่น้องนะครับแฟนคลับทั่วประเทศก็ต่างคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายครับผมพี่น้องครับผมนะครับหลายท่านนะครับ ก็ออกมาเม้นว่าเลือกคืนสิทธิ์โดยชอบธรรมนะครับนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็เอามาเติมคอมเมนต์อีกว่าแต่ละเดือนได้น้อยได้มากขึ้นอยู่กับคอนเทนต์นะครับพี่น้องนะครับ อันนี้เพิ่นก็สื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เราก็สื่อให้ถึงว่าน้องลูกๆลูกเราเนี่ยก็คือแบบมีมูลค่านะครับ เวลาออกงานและออกคอนเทนต์นะครับพี่น้องนะครับแล้วก็หลายท่านก็บอกว่าป้าดเดือนละห้าหกแสนลูกคำลูกคูณนาริตะและโตเกียวนะครับพี่น้องนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าเห็นด้วยค่ะผู้ใหญ่บ้านหลายๆคนติดตามเพราะอยากดูความน่ารักของน้องทั้งสองคนนะครับเพราะตอนนาริตะเล็กๆหุ่นจำม่ำนาฮักตาซังนะครับเอ็นดูลงคลิปก็มีหลายคนยิ่งคนติดตามชอบกดไลค์กดแชร์ทำให้มีรายได้ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับแล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าจ้าจริงจ้าเห็นมาตั้งแต่เด็กนาริตาเกิดจนมาถึงน้องโตเกียวนะครับคนรอบข้างมีรายได้ทุกคนนะครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งบอกว่าใช่เลยนะครับ ทุกคนเป็น เอฟ ซี รุ่นแรก และรู้ว่าทุกคนก็มีช่องมีรายได้เพราะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับพี่น้องนะครับ หลายท่านก็บอกว่าน้องนาริตะน้องโตเกียวนะครับทำรายได้ให้คนรอบข้างเยอะประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งบอกว่าจริงค่ะจัดไป พ่อบิ๊กจัดให้หนักค่ะนะครับ สงสารแต่แพรวพราวซีลูบ่น้อนะครับว่าญาติเพิ่นเป็นแบบซีนะครับ ก็มีคอมเมนต์หลายท่านก็เป็นห่วงแล้วก็เห็นใจคุณแพรวพราวนะครับเพราะว่าคุณแพรวพราวเนี่ยบ่ได้ออกมาเว้านะครับมีแต่คนรอบข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นญาติๆที่ออกมา เว้านะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเพิ่นแน่ครับเพราะว่าคุณแพรวพราวนี่เพิ่นก็บ่ได้เว้านะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีอีกคอมเมนต์นึงบอกว่าข่อยยอมใจเพิ่นยังออกมาว่าบ่งึดไผ เชิญดราม่าพะนะนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์นึงบอกว่า ให้กำลังใจ เจ้าเด้อพ่อบิ๊กสู้ๆเด้อนะครับแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งบอกว่า มาฉันจะเลี้ยงเองดอกรายได้ดีปานนี้บ่ต้องจ่ายค่าจ้างฉันนะครับพี่น้องแล้วก็หัวเราะนะครับ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งบอกว่าจริงค่ะใครลงชิปน้องปังทุกคนนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งบอกว่าให้ศาลสั่งคุ้มครองเด็กทั้งสองคนเลยนะครับ ไม่สามารถเอาเด็กไปทำมาหากินยกเว้นพ่อแม่ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ อันนี้ครับมีแฟนคลับคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับหนุ่มอ๋องก็อ่านบ่เบิดครับผมก็เอาคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่ พออ่านได้ก็เอามาอ่านนะครับพี่น้องนะครับอันใดที่กระทบหลายหนุ่มอ๋องก็สิ บ่ได้อ่านให้ฟังนะครับพี่น้อง ทุกคนก็สนใจในความน่ารักของน้องๆนะครับคนก็ติดตามนะครับผู้ใดก็อยากเอาน้องไปลงเอาน้องไป ไปโพสต์ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ นะครับอันนี้ก็ต้องเห็นใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเพิ่นก็เป็นพ่อแท้ๆนะครับพี่น้องตามกฎหมายนะครับ ครับอันนี้ก็คนทั่วไปนะครับทั่วประเทศนะครับเพิ่นก็รู้ก็ทราบอยู่แล้วครับผมพี่น้องบ่ว่าเป็นครอบครัวอื่นหรือว่าครอบครัวใดก็ตาม นะครับพ่อแม่ก็มีสิทธิ์ในตัวของบุตร เจ้าของอยู่แล้วครับพี่น้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมนะครับ หนุ่มอ๋องก็เอาข่าวสารมาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังกันครับผมพี่น้องนะครับ พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหนุ่มอ๋องได้เลยครับพี่น้องครับผมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ครับผมพี่น้องนะครับเดี๋ยวมีข่าวสาร อื่นมาอัปเดตอีกเดี๋ยวหนุ่มอ๋องซีออกมาอัปเดตให้ฟังอีกรอบนึงคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับคลิปหน้าก็พ้อกันใหม่สวัสดีครับ